ดวงในสัปดาห์กับชาวราศีสิงห์ครับ เรามาดูที่หัวข้อการงานครับผม การงานกับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดำเนินการท่ามกลาง บรรยากาศที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นักนะครับ แต่ ถ้าจะพูดว่ามันสามารถผ่านไปได้ไหม ออกมาเป็นเชิงที่ดีได้ไหม ออกมาเป็นเชิงบวกได้นะ ประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีการวางแผนที่ดี มีคา มีความระมัดระวังนะฮะ ไม่ ไม่ประมาทกับมันนะครับ หนทางในการแก้ไขปัญหามีทางออกนะ กับคนที่มีปัญหาเรื่องการงานอยู่ ขอเพียงแต่ว่าคุณต้องลงมือทำ คุณต้องแอคทีฟ คุณต้องอย่าอยู่นิ่ง ที่สำคัญคือโอกาสเห็นโอกาสมีแต่ดื้อไม่ยอมไปไขว่คว้าเอง อันนี้คือจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาได้นะครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นหัวข้อเรื่องของการเงินครับผม การเงินกับชาวราศีสิงห์นะฮะ ภาพรวมก็ออกมาดีนะ แต่ระวังในเรื่องของการผิดนัดชำระนะฮะ มีเรื่องของการผิดสัญญานะครับ เอ่อ ที่สำคัญเลยถ้าเกิดคุณมีการวางแผนทางการเงินที่ดีนะ มีการแบ่งเงินแบ่งก้อน มีการเก็บมีเงินออมนะฮะ เรื่องการเงินไม่ต้องกังวลเลยก็ว่าได้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือการใช้จ่ายโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวใช้จ่ายตามอารมณ์นี่แหละจะเกิดปัญหาดังนั้นแล้วถ้าเกิดวางแผนการเงินดีๆนะ มองเรื่องของการใช้จ่ายดีๆในช่วงนี้อย่าปล่อยไปตามอารมณ์มาก การเงินของคุณนี้จะเรียกได้ว่าหมุนคล่องใช้จ่ายอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสะดวกสบายพอสมควรเลยครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นหัวข้อเรื่องของความรักกับชาวราศีสิงห์ครับผม ความรักกับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะครับ ภาพรวมก็ออกมาดีได้นะ ถึงแม้จะมีในประเด็นเรื่องของอีโก้ทิฏฐิส่วนตัว คุณมีความเป็นตัวเองสูงหรือเปล่า หรือคนที่คุณรักมีความเป็นตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่านะ อาจจะก่อให้เกิดเรื่องของความขุ่นข้องหมองใจได้ และเกิดเรื่องของปัญหาวุ่นวายเข้ามาได้ เพียงแต่ว่าด้วยของระยะเวลาที่ที่กว่ามันจะเคลียร์ไปเรื่องของความพร้อมกับสถานการณ์ต่างๆรอบตัว มันมีโอกาสทิศทางเชิงคลี่คลาย แล้วภาพรวมมันจะออกมาดีได้ครับ พูดง่ายๆคือว่าถ้ากับใครที่มีเรื่องของความขุ่นข้องหมองใจในเรื่องของความรักอยู่แล้ว อีกไม่นานมันจะเริ่มคลายครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องมามองพิจารณาตัวคุณเองก่อนว่าคุณใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเกินไปหรือเปล่า หรือทางเขา ยึดมองภาพในมุมของตัวเขาเองมากเกินไปหรือเปล่า ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ตรงนั้น ให้ดูให้มันมีความยืดหยุ่นความเป็นกลางให้ได้มากที่สุด บางทีแล้วการเป็นฝ่ายยอมก่อน ยอมก่อนเพื่อให้เขาเข้ามาเริ่มเจรจาพูดคุยเข้ามาประสานความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วก็ค่อยโน้มเข้ามาเข้าหากันทั้งคู่ ย่อมดีกว่าที่จะเป็นการหักดิบเป็นการเอาชนะกันนะครับ ดังนั้นแล้วช่วงนี้ใครโสดนะ ใครที่โสดอยู่ รอเวลาอีกนิดนึง เดี๋ยวมีคนเข้ามาพูดคุยพบเจอครับ คนที่มีความรักอยู่ก็ต้องดูนะ ยึดถือตัวเองเป็นหลักไปมากหรือเปล่า แก้ไขตรงนั้นแล้วมันจะออกมาดีครับผม หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อเรื่องของความรักครับ อ๋อพูดผิดไปหัวข้อเรื่องของสุขภาพนะฮะ สุขภาพตอนนี้เอ่อจะต้องมีการระมัดระวัง กันอยู่เหมือนกันในเรื่องของเอ่อกล้ามเนื้อในเรื่องของอาการปวดเมื่อยเจ็บปวดต่างๆนะครับ เอ่อที่สำคัญเลยเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุต่างๆต้องระมัดระวังให้ดีนะครับดังนั้นแล้วการทำอะไรควรจะมองในเชิงความปลอดภัยของสุขภาพตัวเองหน่อยนึงนะอย่าทำอะไรไวตามอารมณ์นะครับแล้วเรื่องหนักจะกลายเป็นเบาครับผม คลิปส่งท้ายตรงนี้นะครับมาดูว่าไพ่ต้องการที่จะเสริมอะไรกับตัวเราบ้างนะครับ จากไพ่ตอนนี้นะครับกับเพื่อนๆทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นราศีใดก็ตามในเรื่องของบทบาทหน้าที่การงานต้องบอกเลยนะมีเรื่องของ timing เวลาที่คุณนั้นไม่สามารถที่จะจัดการมันได้จำต้องรอจำต้องล่าช้านะครับ ที่สำคัญคือการที่เรามีการเตรียมความพร้อมต่างๆเอาไว้เป็นเรื่องที่ดีนะครับภาพรวมตรงนี้ตามหน้าไพ่มันเป็นเรียกว่าเป็นกลางอยู่เพียงแต่มีปัจจัยเรื่องของเวลาเข้ามาควบคุม ฟ้าหลังฝนสดใสมีกลิ่นมีบรรยากาศที่ดีให้กับคุณเสมอเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่นั้นมีการเตรียมความพร้อมมีการรอการเริ่มต้นที่ดีมากน้อยแค่ไหนกับคนที่ไม่ประมาทคนที่มีการเตรียมตัวมีการตามสถานการณ์ต่างๆเมื่อถึงเวลาที่ฝนหยุดตกคุณจะเป็นคนที่ยืนก่อนใครคุณจะเป็นคนที่มีความพร้อมก่อนใครคุณจะเป็นคนที่เริ่มต้นก่อนใครและคุณนั่นแหละที่จะไปถึงจุดหมายที่จะเข้มแข็งก่อนใครเช่นกันดังนั้นแล้วนะฮะถึงแม้ว่าสถานการณ์จะไม่เอื้ออำนวยให้เราทำสิ่งต่างๆกิจกรรมต่างๆหรือความพร้อมในการทำงานอาจจะยังไม่พร้อมช่วงนี้ แต่เราก็ควรจะมีการจัดการเตรียมตัวให้ดีมากที่สุด เพราะเมื่อถึงจังหวะโอกาส โอกาสไม่รอ ไม่รอคนที่ชักช้า โอกาสจะให้กับคนที่มีความพร้อมกับคนที่จะไขว่คว้าเสมอ ดังนั้นแล้วอย่าชะล่าใจ ควรจะมีการพัฒนาตัวเอง ควรจะมีการสั่งสมความรู้ ควรจะมีการเตรียมความพร้อม เพราะคุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ก้าวไปถึงจุดที่ดี จุดที่มีความมั่นคง จุดที่มีความสำเร็จก่อนใครได้ครับ